ฉันไม่ยินดีกับรัก ที่พบ นี้ ยินดีที่เธอได้พบเจอ ที่ดี คนที่เป็นผู้รักของเธอ คนที่เอากันมา กว่าฉัน คนนั้น ยังข้างเธอ ได้เดินร่วมทางกันเหมือนเดิม แต่ก็รู้ แต่ ใจ ไม่มีแล้วที่เคย รักกัน แต่ วันนี้ หยุด ต้องสุดท้ายลาก่อนนะที่เคย ต้องกัน ในก่อนคืนเธอลา มีแค่คำยินดี และคำอวยพรจากฉันให้เธอ ขอ ให้ความรักมีแต่ความสุขใจ ให้ ว่า เธอ ขอให้เธอรักขอให้เธอ ใจ มีเขาเคียงข้างในแต่ความทุกข์ใจ ขอ ให้ความรักมีแต่ว่าที่ฝัน ไม่มีเปลี่ยนผันรักกันหมดหัวใจ ขอให้เธอนั้น ตลอดไป แม้ฉันยังไม่เปลี่ยนใจ ยังรักเธอเหมือนเดิม อ้าวเล่นเพียนเล่นผิดนะ โอ้ยมีจะคันหูเลย นี่มัน มีชื่อนี้ด้วย นี่ นี่มันจะมี S O N E ใช่ไหมคะ นี่ในนี้มีจะบอกด้วยสวยใช่ไหมล่ะ ถ้าเป็นคุณอ่ะจะเอา เทเรน เทเรน เทเรนนะวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีก็บ๊ายบาย